สำหรับผู้ที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์สักคันที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ได้หลากหลาย ทั้งการใช้ในเมืองและต่างจังหวัดได้อย่างลงตัว วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับสุดยอดรถอเนกประสงค์อย่าง Ford Everest ใหม่ที่พร้อมจะเดินทางไปกับเราในทุกๆที่ทุกๆเส้นทาง เพื่อพิสูจน์ความเป็นที่สุดในครั้งนี้ บนเส้นทางกรุงเทพกาญจนบุรี เพื่อเดินทางไปสัมผัสบรรยากาศที่หนาวเย็น ณ อุทยานทองผาภูมิ เพื่อพิสูจน์สมรรถนะของ Ford Everest ใหม่ รุ่น สามจุดสอง ลิตร ขับเคลื่อน สี่ ล้อตัวท็อป Everest ใหม่ โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่สะท้อนความแข็งแกร่ง ผสานกับเส้นสายที่โค้งมนได้อย่างสมบูรณ์แบบ พร้อมออปชันที่เหนือระดับมากมาย ตั้งแต่ไฟหน้าแบบ เอช ไอ ดี Projector พร้อมไฟ แอล อี ดี Daytime ที่พ่วงระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะ Auto High Beam Control ซึ่งจะทำงานร่วมกับกล้องตรวจจับแสงไฟที่หน้ารถ เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟไปแยงตารถที่ขับสวนมา ไปจนถึงล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว ซึ่งใหญ่สุดในคลาสหลังคาแบบ Power Panoramic Moonroof บานใหญ่ที่ไม่มีในคู่แข่ง ตลอดจนถึงฝาท้ายที่เปิดปิดด้วยไฟฟ้าที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายได้อย่างลงตัว ก่อนออกเดินทาง อย่างแรกเลยคือ เราต้องเตรียมอุปกรณ์และสัมภาระของผู้ร่วมทางอีก สาม ชีวิต ซึ่งเราสามารถจัดเรียงไว้ที่ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายได้อย่างสบาย ด้วยเบาะแถว สาม ที่สามารถพับราบได้ด้วยไฟฟ้าเพียงเท่านี้ก็มีพื้นที่สำหรับวางสิ่งของได้อย่างกว้างขวาง แถมยังไม่ให้เสียพื้นที่ภายในและนั่งสบายมากๆ ในบรรยากาศเงียบสงบจากระบบตัดเสียงรบกวนที่มีแอร์เย็น ซึ่งสามารถแยกปรับอิสระได้ทั้งคัน อีกทั้งยังมีปลั๊กไฟบ้านแบบ สองร้อยสามสิบ โวลต์ ไว้ให้ทุกคนได้ใช้งานแบบไม่ต้องกังวล จะชาร์จโทรศัพท์มือถือ หรือจะชาร์จโน้ตบุ๊กเพื่ออัปเดตงานที่คั่งค้างระหว่างทางก็ย่อมได้สบายมากๆ พอแดดร่มลมตก คุณยังสามารถเปิดหลังคากระจกบานใหญ่รับชมทิวทัศน์ตลอดเส้นทางได้อย่างเพลิดเพลินอีกต่างหาก ระหว่างทางแบบ on-road นอกจากสมรรถนะที่ได้จากเครื่องยนต์อันทรงพลังขนาด สามจุดสอง ลิตร ที่มีความแรงถึง สองร้อย แรงม้า พร้อมแรงบิดมหาศาลอีก สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร จะช่วยให้เราขับขี่ได้อย่างคล่องตัว ด้วยอัตราเร่งที่จัดจ้านแล้ว งานนี้เรายังได้ลองระบบช่วยการขับขี่ต่างๆ ซึ่งต้องขอบอกว่าดีมาก โดยเฉพาะระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างอัตโนมัติ อันนี้สบายสุดๆแค่ตั้งความเร็วที่ต้องการ ระบบจะควบคุมความเร็วตามที่กำหนด และจะช่วยเบรกเมื่อเราเข้าใกล้คันหน้ามากไป และคอยเพิ่มความเร็วให้เองเมื่ออยู่ในระยะปลอดภัย โดยที่เราไม่ต้องคอยเหยียบเบรกและคันเร่งเลยแม้แต่น้อย หรือถ้าคุณขับมาด้วยความเหนื่อยล้า จนทำให้รถเสียการควบคุม และค่อยๆเบี่ยงออกจากเลนโดยไม่ได้ตั้งใจ และไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว หรือประมาณว่าหลับใน Everest ก็มีระบบ Lane Keeping System เป็นตัวช่วยตรวจจับและช่วยหักพวงมาลัยเล็กน้อยให้กลับมาในเส้นทางอย่างปลอดภัย แต่ถ้าหากรถยังคงเบี่ยงออกนอกเลนอยู่ ระบบจะเริ่มเตือนด้วยการสั่นที่พวงมาลัยเพิ่มขึ้นมา เท่านั้นไม่พอ Everest ยังโชว์ฟีเจอร์เด่นๆ ให้ใช้กันตลอดทาง เช่น ระบบเตือนการชนด้านหน้า ด้วยไฟกระพริบบนคอนโซลหน้า และระบบตรวจจับรถในจุดบอด ซึ่งจะช่วยป้องกันอุบัติเหตุจากรถด้านข้าง ที่เรามองไม่เห็นได้เป็นอย่างดี ถึงตรงนี้หลายคนอาจมองแล้วเกิดคำถามว่า Everest จะขับยากหรือเปล่า คำตอบคือ Everest ใหม่ได้ปรับปรุงและแก้ไขเพื่อตอบโจทย์การขับขี่ให้ง่ายดายขึ้น ด้วยพวงมาลัยไฟฟ้า ซึ่งให้น้ำหนักเบาที่ความเร็วต่ำ จนคุณผู้หญิงต้องร้องออกมาเลยว่า นี่เลยฉันขับได้สบายมาก แถมยังมีระบบช่วยจอดอัจฉริยะมาให้อีกต่างหาก หายห่วงเลยงานนี้ ส่วนคุณผู้ชายก็จะยิ่งชื่นชอบในแฮนด์ลิงที่ความเร็วสูง ซึ่งหน่วงน้ำหนักได้กำลังดี ทั้งหนึบและแน่น พร้อมช่วงล่างใหม่แบบวัสลิงซึ่งช่วยให้ Everest กลายเป็นรถที่ขับได้คล่องตัวและยึดเกาะถนนได้อย่างดีงาม จนทำให้เราขับไปเพลินๆไม่ถึง สาม ชั่วโมง ก็ถึงจุดหมายจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อหยุดพักทานอาหารกลางวันกันก่อน จากนั้นก็ถึงเวลาจะต้องเผชิญกับเส้นทางที่ต้องบุกป่าฝ่าดงมากขึ้น ซึ่งวันนี้เราเดินทางมาโดย Ford Everest ใหม่ที่มีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะแบบ ไอ โฟร์ ดับเบิลยู ดี Terrain Management System ที่สามารถพาเราตะลุยไปได้ในพื้นที่ทุรกันดารได้แบบหายห่วง โดยระบบจะทำการควบคุมเครื่องยนต์และระบบส่งกำลัง รวมถึงการทำงานของช่วงล่างในการขับขี่บนพื้นผิวที่แตกต่างโดยอัตโนมัติ เมื่อเราวิ่งบนพื้นถนนปกติ ไปจนถึงเส้นทางที่ไม่ยากลำบากมาก ระบบจะส่งแรงบิดไปยังล้อทั้ง สี่ แบบ สี่สิบต่อหกสิบ ในโหมด normal แต่เมื่อเจอสภาพถนนที่โหดมากขึ้น เราสามารถปรับโหมดให้เหมาะสมกับสภาพการขับขี่ได้ถึง สี่ โหมด ซึ่งระหว่างทางเราต้องพบกับทางหินกรวดที่ค่อนข้างลื่น หรือบางทีก็ต้องขับผ่านแหล่งน้ำธรรมชาติ ตรงนี้ปรับมาในโหมด Snow เมื่อขับจะรู้สึกได้ว่ารอบเครื่องจะต่ำลงพร้อมพวงมาลัยที่ควบคุมได้ง่ายขึ้น และค่อยขับพาเราผ่านมาได้ไม่ยากเย็น ส่วนในโหมด Sand ก็จะช่วยเพิ่มแรงบิดที่สูงไปยังล้อทั้ง สี่ ชัดเจนขึ้น เพื่อช่วยตะกุยผ่านพื้นทรายที่มีความหนืดสูงได้ไม่ยากนัก ประกอบกับบางช่วงที่ต้องขับขึ้นเนินชันเป็นระยะทางยาวๆ Everest ก็มีระบบช่วยออกตัวบนทางชัน จึงหายห่วงเรื่องรถไหลกันไปเลย อีกทางช่วงขับลงเขาที่หลายคนห่วงเรื่องการใช้เบรก คันนี้บอกเลยสบายมาก เพราะเขามีระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ให้ไม่ต้องกังวลกับเบรก แถมยังเพิ่มความเร็ว ได้แค่นิ้วสัมผัสที่ปุ่มบนพวงมาลัยอีกด้วย สุดยอดจริงๆ เช่นเดียวกับช่วงที่เจอถนนดินที่มีร่องลึก และบางทีก็มีหินก้อนใหญ่ให้ต้องปีนป่าย อันนี้ต้องโหมดสุดโหดอย่างโหมดร็อก ซึ่งระบบจะปรับให้อยู่ในโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Four Low ที่ตำแหน่งเกียร์หนึ่งเพื่อส่งต่อแรงบิดไปยังล้อได้สูงที่สุด และค่อยๆปีนไต่ไปด้วยแรงบิดมหาศาลก่อนจะพาเรามายังจุดหมายบนยอดเขาที่สวยงามและสงบเยือกเย็นสุดๆจนได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับบรรยากาศสวยๆที่เราฟันฝ่าอุปสรรคมาพร้อมกับยานพาหนะคู่ใจ ซึ่งต้องขอบอกเลยว่าถ้าไม่ได้ Ford Everest ใหม่ การเดินทางมายังจุดจุดนี้คงไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอน ขอบคุณ Everest ใหม่ที่ทำให้เห็นว่าสุดยอดรถอเนกประสงค์นั้นต้องเป็นอย่างไร สำหรับใครที่กำลังจะตัดสินใจ ผมบอกได้เลยว่า Everest นี่แหละ คือคำตอบไม่เชื่อก็ไปลองดู